กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคย และคลิปนี้เราก็มาดูเกมที่ เก๋ากึกบ้างนะครับ นั่นก็คือเกม Bomberman นั่นเองหวังว่าหลายๆคนนะเขาน่าจะเคยเล่นตั้งแต่สมัยโบราณกาลสัก 20-30 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยนะ Bomberman มันก็จะมีหลายเวอร์ชันมากนะครับ แต่เวอร์ชันที่เรากำลังจะเล่นอยู่นี้เป็นเวอร์ชันดั้งเดิมเลย แต่ว่า มีการปรับปรุงให้มาเล่นในสมาร์ทโฟนนั่นเองรูปแบบการเล่นอะไรอะไรเนี่ยยังคล้ายๆของเดิมอยู่นะฮะแต่ก็จะมีระบบเพิ่มเติมเข้าไปให้มันเหมาะกับในปัจจุบัน ก็จะมีการใส่ชื่อ เพิ่มเข้าไปนิดนึงก็คือ 対戦 Bomberman นะฮะ ไทเซนตัวนี้ก็เนี่ยครับที่มันเขียนอยู่เป็นภาษาอังกฤษเลยก็คือ VS นั่นเองนะครับที่แปลว่าต่อสู้ versus versus อันนั้นก็แล้วแต่จะอ่านแล้วกันนะก็คือเป็น VS Bomberman นั่นเองนะครับชื่อภาษาอังกฤษ ก็เดี๋ยวขอเล่นเลยนะฮะผมจะเล่นผ่านทาง Mobizen นะเพราะว่าไม่ใช่เล่นผ่านทางมือถือของผมนี่แหละนะครับแท็บเล็ต แล้วก็จะให้ Mobizen เนี่ยเป็นตัวอัด นะครับผ่านหน้าจอ PC ของผม แล้วมันจะทำให้เกมกระตุกนิดนึงนะฮะอันนี้ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสาเหตุที่ต้องเล่นในนี้ จริงๆในโปรแกรมช่วยเล่นมันก็เล่นได้นะแต่ที่เล่นในนี้เพราะว่าการบังคับมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงถ้าเล่นโดยใช้เมาส์แล้วเนี่ยผมว่านะโดนคนอื่นตบหัวทิ่มแน่นอนนะฮะสู้คนอื่นได้ด้วยนะฮะเกมนี้เอาล่ะเดี๋ยวเราก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับก็อย่างแรกนะฮะก็ เกมนี้มันล็อกอินกับ Google Play ได้นะครับเอาระบบ Achievement นะครับ ครับซ้ายบนนะอันนี้เมนูคุ้นเคยกันดีใครที่ย้าย ID นะครับมาใส่ที่นี่นะครับส่วนวิธีการสร้างเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ว่าสร้างที่ไหนแต่เวลาใส่ให้จำไว้นะครับ ใส่ที่นี่นะครับอย่าเพิ่งกดเข้าไปเล่นนะฮะถ้ากดเข้าไปเล่นเนี่ยเมนูนี้จะเปลี่ยนไปเลยมันจะไม่ใช่การใส่เครื่องย้ายเครื่องแล้วนะฮะก็การย้ายเครื่องเกมนี้ง่ายนิดเดียวครับใส่ ID ของเราเข้าไปมันจะแบ่งเป็น3ท่อน ใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ใส่ password แค่นี้ครับจบกดโอเคได้เลยนี่คือขั้นตอนการใส่นะครับเดี๋ยวขั้นตอนการสร้างเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับ อันนี้ก็ขอกด play เลยแล้วกันนะครับเล่นนะไม่รู้เสียงจะดังไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่าใช้เสียงจาก มือถือนะฮะอาจจะต้องลดนิดลดหน่อยก็ว่ากันไป ตรงนี้นี่เป็นข้อตกลงการเล่นเรากดยอมรับไปเลยนะครับปุ่มสีชมพู อันนี้ก็มันจะมีการดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติม234เมกะไบต์นะครับบวกของเดิมเป็นไฟล์ที่มันโหลดก็อีก20กว่าเมกะไบต์นะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอโหลดสักครู่ครับใช้เวลาไม่นานครับ เอาละครับก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีข้อความนะครับสอนการเล่นเล็กน้อยนะครับก็ ดูก็ได้ฮะก็คือเกมนี้ก็มันจะเปลี่ยนการเลื่อน cursor เนี่ย สมัยก่อนเป็นจอยใช่ไหมล่ะบนล่างซ้ายขวาอันนี้ก็จะเป็นแบบ cursor นะครับเลื่อนผมบอกเลยว่า เลื่อนยากครับยากจริงๆถ้าใครแบบถนัดเกม Bomberman เล่นมาก่อนเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าบังคับยากนะครับเพราะว่ามันต้องบนจริงๆล่างจริงซ้ายจริงขวาจริงๆมันถึงจะเคลื่อนที่ตรงนะครับ ก็นะด้านขวาก็จะเป็นปุ่มวางระเบิดเท่านั้นเองครับก็จะมีศัตรูก็มีของให้เก็บเหมือน Bomberman เลยนะก็มีล้อสเก็ตมีระเบิดใช่ไหมมีลูกไฟ อะไรอย่างนั้นอ่ะคือเหมือนเลยอ่ะแม้กระทั่งศัตรูเนี่ยยังเหมือนเลยนะแหม เอาล่ะก็เราก็ go เลยนะฮะ คราวนี้ก็ จะเป็นการสอนของเกมแหละ มันจะมีเนื้อเรื่องด้วยนะ ก็นี่คือเมนูทั้งหมดของเกมนี้นะครับ มีระบบไม่เยอะ เป็นแนว casual เลยนะฮะ อันแรกที่มันแนะนำก็คือไป Single Battle นะฮะ ก็คือจะเป็นเรื่องของการ เล่นตามเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับ ถ้าเสียงเกมดังไปขออภัยนะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าใช้เสียงจากเจ้า มือถือนะครับโอเคแล้วก็เริ่มเลยครับ ไปทีละด่านนะฮะ ก็ด่านก็ไปเลยเล่นเลย <laughs> ชิวๆนะชิวๆนะ เกมนี้ก็เล่นเหมือน ที่เคยเล่นนั่นแหละแหมคงไม่ต้องอธิบายกันมากเนาะนี่ก็คือ Bomberman นั่นเองนะฮะ โอเคนะฮะนี่คือด่านแรกนะครับ เราก็ ผมใช้มือถือเล่นแล้วนะ ผมจะมองที่มือถือเป็นหลักนะครับ นี่ก็เดินนะฮะเห็นไหมก็เลื่อนนะครับ นี่ก็จะเลื่อนยากนิดนึง สังเกตว่าจะเดินช้านะครับ ดูด้านล่างนะฮะจะมีไฟหนึ่งไฟคือระยะใช่ไหมก็จะเป็นกากบาทนะครับ เล็กๆนะครับ อันนี้ก็เป็นระเบิดวางได้พร้อมกันกี่ลูก สเก็ตก็คือวิ่งเร็วนะครับแล้วพวกนี้ก็จะเป็นพวกซุปเปอร์แล้วก็มีโล่ barrier ซึ่ง ผมพูดให้คนที่ไม่เคยเล่น Bomberman ทราบกันละกันนะ คนที่เล่น Bomberman อยู่แล้วเนี่ย คงจะบอกว่าเอ้ยผมจะอธิบายทำไมเรื่องแค่นี้ใครๆก็รู้อะไรอย่างนั้น แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าคนไม่รู้ก็มีนะ <laughs> คนไม่รู้ก็มี ทนฟังกันหน่อยฮะ ก็ง่ายๆคือเราก็ไประเบิดครับแล้วก็เนี่ยวางตรงอิฐเท่านั้นเองเจอศัตรูก็วางให้โดนแล้วกันเนี่ย วางให้โดนแล้วกันเอาไม่โดนเนี่ยมันขยับไปมันอาจจะต้องรอให้มัน อะไรอย่างเงี้ยโดนนะฮะมันเดินช้า เรียบร้อยครับ เนี่ยแหละครับ การเล่นนะฮะก็ศัตรูก็จะมีหลากหลายนะครับ รูปแบบ นะมีหลากหลายรูปแบบนะฮะ โอเค อันนี้แล้วก็ผ่านด้วยความเร็วก็จะได้3ดาวนะครับ ก็ได้ตังค์เอาไปจับจ่ายใช้สอยในเกม เห็นไหมว่ามันก็จะเปลี่ยนให้เป็นแนว casual ก็คือถ้าเป็นสมัย Famicom นี่ไม่มีหรอก ก็มีแค่แบบว่าเล่นผ่านไปเรื่อยๆ หรือเล่นกับเพื่อน2คนอะไรอย่างนี้ นั่นก็คือจะเป็น เดี๋ยวเราจะเล่นไปผมจะเล่นแค่จนกว่ามันจะสอนจบ นะครับ แล้วผมจะโอนข้อมูลเลย เนื่องจากว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องเลเวล10 มันถึงจะเปิดระบบออนไลน์นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนแล้วกัน ว่าเราจะเล่นแค่นั้นนะครับ เล่นออนไลน์ให้ดูแค่นั้นก็จบนะฮะ แล้วก็ได้ลองสเก็ตมาก็จะวิ่งเร็วขึ้นครับ เหมือนที่ผมบอกเนาะสีแดงนี่ระวังนะครับเป็นอาณาเขตของระเบิด เราโดนตัวเองด้วยนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นนะเก็บลูกไฟก็สังเกตระยะจะขยับจาก1ช่องกลายเป็น2ช่องนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นระเบิดนะก็วางได้2ช่อง พร้อมกันในเวลาเดียวกันนะฮะเดี๋ยวลองให้ดูก็ได้ ชึบชึบ ถ้าวางอย่างนี้นะครับ ระเบิดที่ มันโดนระเบิดด้วยกันเองอธิบายไงดีวะ <laughs> คือถ้าผมว่าอย่างเงี้ย ระเบิดลูกที่2จริงๆยังไม่ถึงเวลาระเบิดถูกป่ะมันโดนไฟของลูกแรกก่อนมันทำให้ระเบิดทันทีโดยอัตโนมัตินะครับไม่ใช่ว่ารอเวลานะครับ ก็เหมือนเดิมครับอธิบายให้คนที่ไม่เคยเล่นฟังนะฮะ โอเคด่านนี้จบไวครับ34วิก็ไม่ไวนะ ก็ คือตอนไหนที่มันโหลดอยู่อย่างเงี้ยผมขอตัดเลยนะมันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ด่าน3แล้ว แล้วก็มันยังมีไอที่ล็อกๆอยู่ที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นคือเป็นของนะครับที่ใช้ในการเข้ามาลง ในการต่อสู้ได้นะครับ โอเคต่อครับด่าน3นะฮะมันก็จะค่อยๆสอนไปเรื่อยนะฮะ วางระเบิดได้อันเดียวเองเซ็ง นี่เราได้ระเบิด2ลูกแล้วครับก็วางไป2ลูกพร้อมกันตึ้งตึ้งได้รองเท้า วิ่งเร็วหน่อยอย่างงี้ได้ดี ไอตัวข้างบนแมงกะพรุนเดี๋ยวอันนี้ระเบิด2เรียกว่านะระยะ2อัน จริงๆเราสามารถเข้าไปบูกับศัตรูได้เลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ของไง คือบางทีมันได้ตังไงตังสีเงินอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นตังนะ อันนี้คือเป็นตังนะครับ ผมก็บอกไว้ก่อนว่าท่านผู้ชมสามารถที่จะทำลายให้หมดเพื่อลุ้นตังก็ได้นะครับคือมันไม่ได้เป็นตังทุกอันไงบางทีมันก็ เป็นของนะครับ เอาเป็นว่าไม่ต้องสนใจระเบิดให้หมดก็ได้ก็คือฆ่าศัตรูให้จบก็โอเคละก็เพียงพอนะฮะแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยระเบิดเรา มันอ่อนจังอะไรเงี้ยระเบิดยังคือตัวเรายังไม่เก่งอ่ะอะไรอย่างนั้นอ่ะเราค่อย ไปทำลายอิฐให้ตัวเราเก่งก่อนนะครับ และเกมนี้ก็จะมี super bomb ด้วยที่มันขึ้นอยู่เนี่ยเป็นรูปตัว S นะครับก็คือมันจะไม่ชนแล้วมันจะทะลุสิ่งกีดขวางเลยนะครับอย่างเช่นอาณาเขตของเรา 3x3 ใช่ไหม ดิ่ง3 3อะไรเงี้ยนะถ้ามีอิฐอยู่ใช่ไหมปกติมันจะติดอิฐมันจะแค่ทำลายอิฐใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามีตัว S เนี่ยมันจะทะลุไปเลย มันก็ค่อนข้างที่จะโกงเหมือนกัน กด ระเบิดไปทีละลูก2ลูกได้ระเบิดเพิ่มนะครับอย่างเงี้ยแหละครับดี ปุ้งปุ้งสเก็ตครับดีครับอ้าวลูกไฟครับ ได้ S แล้วครับอันนี้มันสาธิตเรื่องของ S ให้ดูนะฮะก็จะทะลุเลยนะครับ ตึ้งเห็นไหมอะไร และไอ้พวกนี้ก็สีแง่แก่แน่นอนนะจึ๊บจึ๊บแล้วก็หลบ ปุ้งปุ้งเห็นไหมมันทะลุนะฮะนี่คือระเบิด S นั่นเองนะครับระเบิด S ความมันยังไม่ได้มีแค่นี้นะมีสู้กับเพื่อนด้วยนะจะบอกให้ อันนี้ครับสู้กับเพื่อนเปิดแล้วแต่ผมไม่มีเพื่อนผมจะไม่ขอเทสให้ดูนะมันก็แค่อะไรอ่ะสร้างห้องกับหาห้องเท่านั้นเองก็ไม่ได้ซับซ้อนนะฮะใครอยากจะเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่ ถ้าอยากเล่นกับเพื่อนแล้วเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับมั่วไม่ได้อะไรยังไงไม่ได้ก็มาพิมพ์บอกในคอมเมนต์ก็ได้ครับเดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นรูปแล้วแปะไว้ใน Facebook ให้นะครับแต่ต้อง add เพื่อนมาหาผมเนี่ยนะ ก็จะได้สาธิตกันได้นะฮะปกติผมก็ไม่ได้เล่นไง <laughs> เกมนี้ผมคงไม่เล่นนะฮะอันนี้เป็นแนว casual นะครับ มาระลึกความหลังกันเฉยๆ โอเคนะอันนี้ด่าน5แล้วครับก็จะมีระบบ random ของขึ้นมานะครับตั้งแต่ต้นเกมนะครับ งั้นไม่ต้องไปทำลายอิฐให้มากความนะฮะ อันนี้เรามี barrier อยู่ฮะเรายืนได้เลยนะฮะ มี barrier อยู่ชิวๆ โอเค น่าจะฆ่าอะไรละ โอ้โหเกือบชนไอ้ลูกระเบิดไอ้ไม่ให้ไอ้ เอ้ยเนี่ยเดินยากนะอย่างที่ผมบอกบางทีเดินยากนะแหม เวลา PP นี่สนุกเลย แล้ว PP มันก็จะเหมือนในเครื่อง Famicom เลยนะพอเวลาหมดแล้วก็ฉากมันจะวนๆๆๆแล้วมายืนกันอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ย โอเคอันนี้ Single Battle Stage Clear ที่5แล้วนะครับเขาบอกให้แชร์ไหมไม่แชร์นะฮะไม่แชร์ ก็จะมีระบบ Achievement ด้วยนะฮะสังเกตโฆษณามารบกวนด้วยนะครับก็มีนิดหน่อย มีนิดหน่อยนะฮะ อันนี้โอเคแล้วก็ผ่านด่าน5เรียบร้อยแล้วก็น่าจะจบช่วงสอนแล้วครับ โอเคก็หมดแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมขอย้อนกลับมาที่เมนูแรกนะฮะก็ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวเมนูอื่นให้ครบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว online battle เนี่ยด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะเห็นสังเกตว่าจะมีข่าวมีอะไรกันเยอะแยะเลยนะครับ ก็อันนี้เห็นเลย3อันนะครับอันนี้ Friend Battle นะครับก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ก็คือ ผมไม่มีเพื่อนผมอาจจะ test ให้ดูไม่ได้นะครับเราต้องมีตั๋วก่อน Battle Ticket นะฮะ อ้าวใส่ชื่อนะฮะแหมใส่ชื่อก็ใส่ Shorty ไม่รู้ซ้ำหรือเปล่า เพราะว่า ID หลักผมก็ Shorty อยู่แล้ว โอเค ได้นะครับก็เนี่ยเราก็จะมีสร้างห้องกับหาห้องนะครับเนี่ยก็ต้องมีตั๋วแต่ผมไม่มีนะฮะก็จะมีสร้างห้องกับหาห้องนะครับหาห้องก็ต้องใช้ตั๋วเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะก็คือต้องใส่เลขของห้องเข้าไปคือต้องสร้างก่อนแล้วให้เพื่อนคนที่จะจอยอ่ะมาใส่ที่นี่นะครับ แค่นั้นแหละนะฮะเรื่องของเพื่อนนะฮะไอ้ส่วนในเรื่อง Single Player ก็อยู่ตรงนี้แหละ Single Battle นะครับตรงนี้ที่มันขึ้นอยู่นะฮะก็คือเปลี่ยนตัวละครนั่นเองซึ่งตอนนี้ผมไม่มีใครก็มีแค่ Bomberman คนแรกเท่านั้นเองนะฮะก็ถ้าเกิดมีตัวละครเพิ่มขึ้นก็มากดตรงนี้เพื่อเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ ก็มีร้านค้าใช่ไหมร้านค้ามาดูซิเกมนี้ขายอะไรบ้างแต่ก็ไม่ค่อยมีอะไร นะฮะใช้เป็นเงิน cash ทั้งนั้นเลยไม่รู้ว่าเงินในเกมให้มาทำไมก็ไม่รู้นะฮะก็อันแรกก็คืออะไรเนี่ย soft box item นะฮะ ก็คือเป็นของไอ้นี่เป็นของที่แบบ คือเลเวลเรายังเขาเรียกว่าอะไรเรายังเคลียร์ด่านไม่ถึงอ่ะมันเลยยังใช้ไอ้พวกนี้ไม่ได้นะครับไอ้สามอันแรกนี่คือจะเป็นของที่เราสามารถกดเลือกใช้ก่อนลง dungeon ได้นะครับที่มันจะมีเป็นบล็อกๆอยู่อ่ะเนี่ยสามอันเนี้ยเดี๋ยวเล่นไปสักพักเดี๋ยวมันก็เปิดเอง ส่วนข้างล่างก็เป็น online battle ticket ก็คือ เดี๋ยวเวล10เนี่ยเดี๋ยวมันจะแจกมาไม่ใช่เลเวลจำผิดอีกแล้วไม่ใช่เลเวลผ่านด่าน10เนี่ยเดี๋ยวมันจะแจกมาให้เราลองไปเล่น battle กับเพื่อนๆได้นะครับส่วนอันล่างก็จะเป็น Friend Battle Ticket อันนี้เล่นกับเพื่อนของจริงออนไลน์คือสุ่มหาคนอื่นเล่นนะครับแตกต่างกันนะสุ่มหาคนทั่วโลกเล่นเลยนะฮะและนี่ก็คือจะเป็นเล่นกับเพื่อนก็ถ้าตั๋วหมดมาซื้อได้ อันนี้ก็เป็น ranking ฮะก็บอกเฉยๆใครเทพอะไรยังไงเท่าไหร่แต้มเท่าไหร่ก็มีแค่นั้นเองฝั่งซ้ายครับอันแรกข่าวสารอันที่2ของขวัญ เข้ามารับกันหน่อยดูซิมีอะไรบ้าง ได้ตั๋วมาเต็มเลยนะกดซูเบเตะได้เลยฝั่งนี้นะครับเป็นการรับของทั้งหมดนะครับ มันก็แจกตั๋วมาจำนวนหนึ่งให้เราเข้าไปเล่นได้นะฮะ แล้วก็ โอเคจบแล้วต่อมาอันนี้ achievement นั่นเองนะฮะผ่าน achievement อะไรก็มารับของตรงนี้ได้นะครับใครที่ sync กับ Google Play ไว้เนี่ยมันจะได้ achievement ใน Google Play ด้วย แต่มันไม่ได้ทุกอันนะมันแบบ ไม่รู้เงื่อนไขของมันอะแต่ว่าเดี๋ยวเล่นไปสักพักเดี๋ยวมันก็ได้เอง อันสุดท้าย option นะฮะก็ option ก็จะมีเรื่องของการย้ายเครื่องอยู่ด้วยนะครับฝั่งแรกนี่ก็คือจะเป็นอันนี้นะเสียงนะครับอันนี้ก็คือให้มันแจ้งเตือนทางโทรศัพท์ไหมเวลา energy เต็มหรือมีเหตุการณ์อะไรมา ให้มันสั่นไหมก็ปิดได้นะครับ แท็บที่2เป็นระเบิดจะมีบอกไหมว่าเรียกว่าอะไรอ่ะจะโดนระเบิดแล้วจอมันจะกระพริบแดงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้มันเตือนไหมถ้าให้เตือนก็เปิดไว้นะครับส่วนนี้ไม่มั่นใจนะฮะคืออันนี้อาจจะเป็นการ fix D-pad หรือเปล่าเดี๋ยวผมเอาลองเอาออกแล้วกันเดี๋ยวไปลองเล่นใน online battle ดูว่ามันคืออะไร ส่วนนี้คือความไวนั่นเองนะครับ ต่อมาอะไรเนี่ยอ๋ออันนี้เป็นเวลาไปเล่นออนไลน์ครับสามารถที่จะใช้พวกเนี้ยเป็นสติ๊กเกอร์สามารถที่จะคุยกับฝั่งตรงข้ามได้เลยนะฮะก็เลือกได้ครับว่าอยากได้อันไหน อันสุดท้ายแล้วครับอันนี้คือการย้าย ID นั่นเองนะครับอันแรกเป็นชื่อนะฮะก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอันนี้คือ ID ของเรานะครับจำไว้ให้ดี นะฮะจำไว้ให้ดีไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นนะฮะสามารถเอา ID นี้ไปใส่ในหน้าจอแรกสุดของอีกเครื่องหนึ่งเมนูอยู่ด้านซ้ายบน จำได้ไหมครับถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะฮะก็ขออย่างนั้นแล้วกันย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะครับก็สามารถกดเปลี่ยนได้ถ้ากลัวใครแฮ็กเนี่ยก็กดเปลี่ยนได้นะแต่ ID ของเราจะไม่เปลี่ยนไงมันจะเปลี่ยนแค่ password ข้างล่าง จบนี่คือเมนูทั้งหมดของเกมนี้มีเท่านี้เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายเครื่องสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่น online battle กันว่าเป็นยังไงครับรอแป๊บนึงครับ โอเค ย้ายเรียบร้อยแล้วครับ online battle มาเรียบร้อยนะครับผมอยู่ Division 10แง่แหละทุกคนนะฮะก็ต้องอยู่ Division 10นะครับเมื่อเราเพิ่งเคยเล่นนะฮะ ไอ้นี่มี Battle Ticket ปะเนี่ยถ้าไม่มีนี่ fail เลยนะเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้ก็มีสามารถเข้าไปลุยได้เนาะเลือกของเลยด้วย ไม่เลือกดีกว่าผมลุยแบบซื่อๆตรงๆฮะ คือผมจะบอกว่าเดี๋ยว จริงๆเลยจริงๆต้องเล่นถึงผ่านด่าน14อ่ะมันจะเริ่มเปิดระบบพวกไอเทมครบอะไรอย่างนั้นนะแต่ให้ท่านผู้ชมไปเล่นกันเองนะฮะ เอาละตอนนี้ก็เป็น มัน random มาเรียบร้อยแล้วครับว่าเจอใครบ้างด่านเป็นแบบไหนนะฮะนี่นะอ้าวเฮ้ยหน้าจอผมหมุน เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ โอเคอ่ะมาแล้วผมอยู่ขวาบนนะครับนี่คุยได้นะฮะ hello hello เออ hello แต่อ้าวสุ่มได้ยังเอ้ยเดี๋ยวผมได้ระเบิดนะฮะไม่เป็นไร สู้กับคนอื่นนะฮะเกิดขึ้นแล้วนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะผมก็ตกครับแหม ผมทำอะไรอยู่ก็ตก ความเพลินของเกมนี้ครับ โอ้ย ผมไม่ไอ้นี่ไม่ไป cursor เซ็งนะอย่าตายเลย <laughs> ผมเล่นอะไรของผมวะเนี่ย fail เลย ก็คือผมตายปุ๊บของจะ drop ทิ้งทุกอย่างนะครับเดี๋ยวดู2คนนี้แล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ไอ้นั่นได้ S แล้วโอ้โห แค่นั่งดูก็มันแล้วครับลุ้นครับลุ้น เอาละครับเอาตายโธเวลายังถ้าเวลาเหลือประมาณอ้าวตายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ถ้าเวลาเหลือ30อ่ะจอมันจะแบบวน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 แคบลงเรื่อยๆนะฮะ เพื่อความมันของผมนะขออีกรอบหนึ่งฮะเป็นเกมที่ไม่ค่อยมีระบบอะไรแต่ว่า มันสนุกตรงนี้แหละครับตอนนี้ผมมี Battle Point อยู่53นะฮะตอนนี้รวมเป็น111ละ Battle Point อันนี้น่าจะเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยเนาะ แต่คือตอนนี้ยังไม่เห็นว่าทำอะไรได้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่เปิดต่อต้องเลเวล19นะอันเนี้ยต้องเลเวลไม่ให้เลเวลอีกแก <laughs> ต้องผ่านด่าน19นะครับถึงจะเปิด ระบบครบนะฮะตอนนี้ผมขึ้น Division 9ไปแล้วครับเพราะว่า Battle Point ผม เรียกว่าอะไร Battle Point ผมถึง100นะฮะก็ บ่งบอกถึงความเก่งได้ครับ <laughs> นี่ ไม่เคยได้ที่1เลยเล่นรอบแรกได้ที่2 <laughs> รอบนี้ขอแก้ตัวครับเอาจริงแล้ว ไม่รู้จะไหวไหม ด่านก็ จริงๆมันมีกติกาอะไรด้วยนะคือเหมือนสุ่มอ่ะแต่ไม่เป็นไรเราแค่เอาชนะฝ่ายตรงข้ามให้ได้อ้าว ทำไมผมอยู่อย่างเงี้ย Hello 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 ยิ้มด้วยยิ้มด้วย เร็วดิพร้อมแล้วโอ้โหไม่ได้อะไรเลยได้แต่ Battle Point ก็คือ BP คือ Battle Point นะคือจบด่านนี้ผมได้ Battle Point แน่นอนนะครับ ไปผมเล่นแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ ไม่รู้จะเอาใครก่อนอ้าวได้ S เลยผมโหดเลยผมมาถึงคือเรียกว่ามากับดวงครับ ขอบคุณนะขอบคุณนี่ผมมากับดวง อ้าวอ้าวอะไรน้องอะไร อะไรน้อง เอาติดติดติดเดินไม่ได้ <laughs> เอาไอ้นั่นก็ได้ S เหมือนกันอ้าวอ้าวตาย โดนอะไรวะเนี่ย เต็งเลย <laughs> โอ้ย เนี่ยผมยังไม่ถนัดการบังคับไงเหมือนที่บอกว่ามันยัง สำหรับผมที่เล่น Bomberman ภาคแรกตั้งแต่สมัย20-30 ปีที่แล้วเนี่ยคือรู้สึกได้เลยว่า มันคุมยากเพราะว่าอาจจะเป็นพวก touchpad ด้วยแหละ โอ้โหไอ รอบนี้ตายง่ายเลยครับ ผมตายคนแรกเลยสินะที่โลสินะไม่เป็นไรครับได้ Battle Point <laughs> ได้ทำไมไม่รู้อุตส่าห์ได้ S ตั้งแต่แรกแบบเท่านั้นแหละนะครับ สังเกตได้ Battle Point 16 เองนี้ Division ผมก็คงยังอยู่ 9 ต่อไปแล้วก็กากๆแบบนี้ต่อไปก็โอเคนะฮะสำหรับเกม 対戦 Bomberman นะฮะหรือ VS Bomberman เนี่ยผมก็ขอรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้จริงๆท่านผู้ชมสามารถเล่นต่อไปได้นะครับจนถึง ด่านที่ 19 มันก็จะเปิดให้ใช้ของครบอะไรแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้ความมันเนี่ยอยู่ที่เรื่องของการต่อสู้กับคนอื่นนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้มันมากมันทำให้เราคิดถึงสมัยเด็กอะที่แบบเล่นกับเพื่อน2คนบางทีต่อจอยใช่ไหมเป็น4คนอะไรเงี้ยก็ทำให้นึกถึงวัยเด็กได้นะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะฮะ Konami ใช่ไหม ได้ระลึกเอาเกมเก่าๆนะมาให้เราเล่นบนมือถือกันอีกครั้งนะฮะขอบคุณจริงๆนะฮะมีโอกาสเนี่ยก็พยายามทำเกมเก่าๆให้ได้เยอะแล้วกันนะฮะก็ขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยขอบคุณผู้ชมด้วยที่นั่งดูนั่งผมบ่นแล้วก็เล่นอะไรกากๆให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะฮะขอบคุณจริงๆนะฮะสำหรับคลิปนี้กับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนครับขอให้โชคดีครับ